ถ้าตัวเองไม่ได้รับประโยชน์จากเขาแม้ว่าเขาจะมีคุณงามความดีมากมายและเป็นผู้ทำประโยชน์ช่วยเหลือคนทั้งเมืองก็ตามหากตัวเองคนเดียวไม่ได้รับประโยชน์หรือเสียประโยชน์ไปบ้างก็ไม่ยอมรับรู้ความดีของเขา เอาละครับมาต่อกันเนาะคราวที่แล้วทิ้งถึงว่า กตัญญูชั้นสามัญแบบที่เราพูดกันอยู่ทุกวันนี้นะครับกับกตัญญูชั้นสัตบุรุษที่ว่าในข้อนี้ข้อ25เนี่ยต่างกันอย่างไรนะครับผมอ่านต่อเลยนะ ต่างกันอย่างนี้คือความกตัญญูสามัญทั่วไปซึ่งคู่กันกับกตเวทีเป็นการรู้อุปการะคุณที่คนอื่นทำให้แก่ตนจะรับรองว่าใครมีคุณก็ต่อเมื่อเขาทำอะไรให้ตัวเท่านั้นเช่นรับว่าพ่อแม่มีคุณก็เพราะท่านเลี้ยงตัวเรามารับว่าครูบาอาจารย์มีคุณก็เพราะท่านได้สอนวิชาความรู้แก่เรามารู้ว่าญาติพี่น้องมีคุณก็เพราะท่านเหล่านั้นเคยให้ข้าวให้น้ำรับประทานรวมความว่ากตัญญูอย่างสามัญทั่วไปหมายถึงรู้อุปการะคุณที่เขาทำให้นี่กตัญญูสามัญ แล้วกตัญญูชั้นสัตบุรุษล่ะ กตัญญูชั้นสัตบุรุษหมายถึงการรู้เห็นความดีอันมีอยู่ในตัวคนอื่น ใครมีความดีก็รู้ว่าเขาดีไม่ว่าเขาจะทำอะไรให้เราหรือไม่ก็ตามโอ้นี่คือข้อแตกต่างเนาะ เอ๊ะใครดีคนทั้งหลายเขาก็ย่อมรู้อยู่ว่าเป็นคนดีอยู่แล้วไม่ใช่หรือไม่ คนที่ไม่เป็นสัตบุรุษนั้นยากจะรับรู้ว่าคนอื่นดี โอ้ ถ้าตัวเองไม่ได้รับประโยชน์จากเขาแม้ว่าเขาจะมีคุณงามความดีมากมายและเป็นผู้ทำประโยชน์ช่วยเหลือคนทั้งเมืองก็ตามหากตัวเองคนเดียวไม่ได้รับประโยชน์หรือเสียประโยชน์ไปบ้างก็ไม่ยอมรับรู้ความดีของเขา โอ้อย่างนี้นี่เองนะครับจริงแล้วมีอยู่มากทีเดียวนอกจากจะไม่ยอมรับว่าเขาดีแล้วยังแถมโพลธนาว่าร้ายเขาเสียด้วยเพราะตัวไม่ได้ประโยชน์ที่เขาทำเขาทำดีแก่คนร้อยเอ็ดเจ็ดหัวเมืองไม่พูดถึงเลยก็นั่นละสิคนที่รู้จักบุญคุณที่คนอื่นทำให้ตนนั้นก็เป็นคนดีอยู่แต่ดีขั้นสามัญจะรับรู้ว่าคนอื่นดีก็ต่อเมื่อได้อะไรจากเขารวมความแล้วยังไม่พ้นเห็นแก่ตัวอยู่นั่นเองแต่เป็นความเห็นแก่ตัวอย่างละเอียดเท่านั้นไม่ถึงกับเสียคนแต่ก็เสียธรรม ว้าว ชอบมากเลย แต่คนมีกตัญญูชั้นสัตบุรุษแล้วไม่เอาตัวเองออกเป็นเครื่องวัดความดีของคนอื่นใครดีก็รับรู้ว่าเขาดีเป็นการตัดสินความดีด้วยความดี แม้โล่งใจไปทีได้ความแจ่มแจ้งเลยทีเดียวว่ากตัญญูในมงคลที่25นี้ต่างจากการรู้จักบุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์อย่างไรและโปรดตั้งข้อสังเกตไว้อีกด้วยว่ากตัญญูชั้นสามัญทั่วไปนั้นเป็นเหตุเกิดกตเวทีคือการแทนคุณส่วนกตัญญูชั้นสัตบุรุษนี้ไม่คู่กับกตเวทีแต่คู่กับธรรมสวนะ ซึ่งเป็นการถ่ายทอดเอาความดีจากคนอื่นคอยดูมงคลที่16สิแล้วจะเห็นจริงอย่างที่ว่านี้ อ๋อข้อต่อไปเป็นเรื่องการ กาเลนะธรรมสวนังเนาะการฟังธรรมตามกาล อ๋อ คือถ้ากตัญญูชั้นทั่วไปเนี่ย นะมันจะคู่กับกตเวทีก็คือการที่เรารู้คุณ แต่กตัญญูในชั้นสัตบุรุษเนี่ย นะมันจะคู่กับธรรมสวนะก็คือพอเรารู้ว่าเขาเป็นคนมีความดีกตัญญูก็คือการเห็นความดีเราก็อยากที่จะพูดคุยกับเขาเพื่อถ่ายทอดเอาความดีนั้นจากเขามา เข้าใจเนาะเห็นภาพเนาะโอ้อันนี้ดีมากเลยนะครับ อ๋อเรื่องนี้เป็นความรู้ใหม่อีกอย่างกตัญญูชั้นสามัญคู่กตเวทีส่วนกตัญญูชั้นสัตบุรุษคู่ธรรมสวนะถูกแล้วกตัญญูมี2ชั้นและยังมีข้อสังเกตต่อไปอีกว่าคนที่เป็นสัตบุรุษนั้นเป็นคนมีความรู้แต่ว่ารู้แล้วสงบไม่ใช่รู้แล้วฟังคำว่าสัตบุรุษนั้นแหละแปลว่าคนสงบ ยังไม่สู้เข้าใจที่ว่ารู้แล้วสงบหมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่าเพราะมีความรู้จึงสงบที่ว่าตั้งอยู่ในภูมิสัตบุรุษนั้นคุณทราบแล้วมิใช่หรือว่าภูมิสัตบุรุษคืออะไร พอจะจำได้ภูมิของสัตบุรุษหมายถึงสัพพุริสธรรม7ใช่ไหมใช่แล้วไหนลองไล่ดูซิ ภูมิธรรมของสัตบุรุษหรือสัพพุริสธรรม7นั้นคือ 1. ธรรมัญญุตาเป็นคนรู้จักเหตุ 2. อัตถัญญุตาเป็นคนรู้จักผล 3. อัตตัญญุตาเป็นคนรู้จักตน 4. มัตตัญญุตาเป็นคนรู้จักประมาณ 5. กาลัญญุตาเป็นคนรู้จักกาล 6. ปริสัญญุตาเป็นคนรู้จักชุมชน 7. ปุคละปโลปรัญญุตาเป็นคนรู้จักบุคคลธรรมะทั้ง7ข้อนี้แหละเรียกว่าภูมิของสัตตบุรุษแหมคุณจำได้แม่นดีดีมากนี่แหละคุณคนที่มีความรู้ซึ่งผมบอกว่ารู้แล้วสงบตามธรรมดาคนมีความรู้เรื่องต่างๆนั้นท่านเรียกว่านักปราชญ์หรือเมธีแต่คนรู้7อย่างนี้ท่านไม่เรียกอย่างนั้นแต่เรียกว่าสัตตบุรุษแปลว่าคนสงบอ๋อจริง ท่านที่เคารพข้าพเจ้าได้เปลี่ยนเชิงประพันธ์โดยไม่ได้บอกกล่าวขออภัยด้วยที่ทำไปนั้นมิใช่เกิดวิปริตอะไรขึ้นหามิได้แต่มีความจำเป็น2ประการคือการตีความธรรมะข้อกตัญญูในเรื่องนี้ถ้าเขียนว่าไปตามแนวเขียนเรียงความธรรมดาจะเข้าใจยากสับสนวนเวียนแต่ถ้าเปลี่ยนแนวเขียนเป็นเชิงคุยกัน2คนอย่างที่เขียนมานั้นจะทำให้ท่านผู้อ่านเข้าใจง่ายเหมือนเราปักหลักเรียงแถวกันตรงแนวเป็นแนวเดียวเวลานับมักจะตาลายลงหน้าลืมหลังแต่ถ้าคนปักหลักทำให้มันคดเคี้ยวเสียบ้างจำง่ายดีโดยเหตุนี้ข้าพเจ้าจึงแกล้งทำเรื่องให้มันซิกแซกเสียบ้างแล้วอีกประการหนึ่งเขียนข้อความเรียบราบให้อ่านมานานแล้วตีเพลงเก่าอยู่เรื่อยนักก็ชวนง่วงเลยเปลี่ยนเพลงเสียบ้างพอให้คนฟังตาสว่างพอสมควรเท่านั้นเองเป็นอันได้ความว่าความกตัญญูซึ่งเป็นเนื้อหาของมงคลข้อที่25นี้หมายถึงความกตัญญูเยี่ยงสัตบุรุษคือรู้จักคุณธรรมอันมีอยู่ในตัวคนอื่นและจนกระทั่งว่าธรรมะทั้งหลายมีคุณค่าอย่างไรอันเป็นความรู้ประเภททำให้ใจสงบหายลำพองทั้งเป็นคนมีเหตุมีผลไม่ติดความเขลางมงายรู้จักฐานะภูมิธรรมของตนและของคนอื่นรู้จักกาลเทศะและสังคมตลอดจนรู้ว่าคนใดควรที่ตนจะเข้าไปคบหาเสวนาด้วยเพ่งพินิจดูสัพพุริสธรรมทั้ง7นั่นก็แล้วกัน คนที่มีลักษณะอย่างนี้แหละที่จะรู้ว่าสมณะดีอย่างไรและสามารถจะถ่ายทอดเอาความดีจากท่านได้คนที่เป็นสมณะนั้นเป็นคนมีดีแต่ไม่อวดดีใครจะรู้ว่าท่านมีดีหรือไม่รู้ก็ช่างสมณะจึงเป็นคนดูยากไม่มีขีดที่บาไม่มีแง่งไม่มีดาวไม่มีมงกุฎสายสะพายและเหรียญตราของท่านก็ไม่มีสมณะเป็นคนโดดเดี่ยวไม่มีผู้เฝ้าพิทักษ์ไม่มีกองเกียรติยศไม่มีกลองแตรคอยสลุดเมื่อไปไหนไปไหนความดีของสมณะนั้นถ้าใครไม่รู้ก็ไม่เห็นเพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้รู้และนอกจากจะรู้ว่าใครเป็นสมณะหรือไม่แล้วยังต้องรู้จักเหตุรู้จักผลด้วยพูดง่ายๆคือเป็นคนมีเหตุผลมิใช่งมงายถ้าคนไม่มีเหตุผลก็อาจแสวงหาความดีในทางผิดก็ป่วยการเรื่องนี้โปรดพินิจดูสัพพุริสธรรม7ข้อก็แล้วกันดูไปตรองไปไม่ช้าก็ได้ความเข้าใจแจ่มแจ้งยิ่งกว่าที่ได้จากข้อเขียนของข้าพเจ้าเสียด้วยซ้ำผ่านไปที่มงคลชีวิตขั้นที่25นะครับก็คือจบแล้วนะมงคลชีวิตข้อนี้เรียบร้อยนะครับเรื่องของความกตัญญูเนาะทวนอีกครั้งแล้วกันนะครับความกตัญญูในความหมายที่ของคนทั่วๆไปของชั้นสามัญเนี่ยนะก็คือจะเป็นความกตัญญู เกี่ยวกับว่าใครทำอะไรดีๆให้เราเราก็ต้องกตัญญูกตเวทีเขาใช่ไหมแต่ความกตัญญูที่อธิบายในมงคลข้อ25เนี่ยที่เพิ่งอ่านจบไปเนี่ยเป็นความกตัญญูในชั้นที่สูงขึ้นมานะภูมิธรรมสูงขึ้นมาก็คือชั้นของสัตตบุรุษนะครับสัตตะแปลว่าสงบเนาะก็คือ กตัญญูในความดีคือรู้ในความดีของคนอื่นรู้คุณในความดีของสิ่งต่างๆนะท่านใช้มีอยู่อันนึงเนี่ยที่บอกว่า รู้จักคุณของสิ่งทั้งหลายหรือธรรมะหรือสิ่งทั้งหลายหรือคนทั้งหลายอะไรเงี้ยนะเห็นความดีในตัวเขานั่นเองโดยที่เขาเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมาสร้างประโยชน์อะไรให้เราก็สามารถเห็นความดีเขาได้นะครับนี่คือความหมายของกตัญญูในขั้นสัตบุรุษนะก็ละเอียดพอสมควรเลยนะครับแต่ว่าเนื้อหาเนี่ยก็มีอยู่เท่านี้นะครับก็หวังว่าคงจะชอบนะครับมงคลข้อต่อไปเนี่ยนะหลายคนนะครับอาจจะ ฟังอาจจะรอฟังอยู่ก็ได้นะครับเป็นเรื่องของการฟังธรรมเนาะซึ่งดูหัวข้อแล้วเนี่ยน่าจะง่วงน่าจะหลับนะครับแต่ว่า ไว้ใจอาจารย์เขาเถอะครับนะครับอาจารย์ท่านเนี่ยมีเรียกว่ามีวาทศิลป์ในการเขียนให้เราเนี่ยไม่หลับได้ผมก็จะพยายามอ่านให้มันดีที่สุดเอาให้มันแบบเกิดประโยชน์กับพวกเรามากที่สุดแล้วกันนะครับก็หวังว่าชอบนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ